สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาเต๋าสวัสดีครับเต๋า
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเร็ว
อ๋อเต๋าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหเต๋าไม่หวัดดีทองเพชรหวัดดีแทนนะครับกวักมือโชว์หน่อย
กอกมือกอกมือ
โอ้ เอาเจ้าเต๋า
อะ
เจ้าเต๋าแลบลิ้นเอา เจ้าเต๋านั่งลง
นั่งลง
เต๋าอย่านั่งลงเลย
นั่งลง นั่งแล้ว
เอาเต๋านั่งแล้วเอา
นั่งแล้ว เอาไปนั่งลง นั่ง
อ้าวทองเพชรนั่งลงครับโอ้โหเอา
เราไปนั่ง เฮ้ยเอาอย่าดิเอานั่งนั่งลง
เต๋ากลัว เอานั่งลงเต๋า
เรานั่ง
บอกนั่งได้ไหม
นั่งนั่งเรานั่ง นั่ง
เต๋าโอ้โหนั่งแล้วโอ้โห เอาลุกขึ้นพร้อมๆกัน
ลุกขึ้นลุกขึ้นมา
เข้าโรงเรียนนะครับต่างคนต่างเข้าโรงเรียนนะครับ ฝึกทั้งลูกเต๋าฝึกทั้งทองเพชร โอ้โห ไปเราจะไปไหนกันเดินออกกำลังกายใช่ไหม
ครับผม
ดูสมาชิกมาหมดเลยครับมาหมดแล้วไป ครับเดินเล่นกันนะครับ ทองเพชรก็โชว์มากเอาทองเพชรยกมือหน่อยลูกยกมือสูง
ขอบคุณนะครับผมสูงกว่าครับกว่า
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับผม ไปกันเลยครับ เอา ทองเพชรเดินก่อน ส่วนเจ้าเต๋า เจ้าเต๋า ไปไปเต๋า โอ้ตัวมาแรงครับมาแรงแล้ว
เอ๊ะ
โอ้โหการดึงไหวหรือเปล่า
ไม่ ไป
โอ้ไปกันเลยครับโอ้ยังไม่เดินถึงไหนเลยนะครับ หอบแล้ว
เรียกว่าเหนื่อย
นู่นสมาชิกครับรอที่จะไปกันแล้วนะครับนี่ ครับสมาชิกนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ยมาเร็ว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  ไปกันเลยครับบรรยากาศช่วงค่ำๆนะครับโอ้โหดูครับผม เดินครับเจ้าเต๋าเดินเฮ้ยทองเพชรทองเพชร ทองเพชรก็เดินยืดเส้นยืดสายนะครับ นี่ครับบรรยากาศชิวๆวันนี้สบายๆนะครับผม ออกกำลังกาย วันละนิดจิตแจ่มใสนะครับ
เย้
เฮ้ย ไอ้บังใบเฟิร์นเข้ามา โอ้โหพังใบเฟิร์นมาแล้วครับ
ไปไหนครับ
ไปเที่ยวครับทักทายกันก่อนนะครับเจ้าเต๋าเจ้าเต๋า เจ้าเต๋ากลัวไหมนี่
เต่านั่งเต่านั่งนั่งลง
เต๋านั่งไหม เอ้ยไอ้เตี้ยก็มานะครับเจ้าเตี้ยนี่เอ้ย
มานี่มานี่
ยังไม่ถึงไหนเลยครับหอบแล้ว
นายจุด
ไปกันเลยครับ
มาทองเพชรมาเร็ว
นี่ครับมาเจอทักทาย
ไปไปไป
พังใบเฟิร์นนะครับเจ้าของช่องนะครับควานจ่อยนะครับผม แม่ FC ท่านใดสันใจครับผม
สวัสดีคร บ ไม่
ก็อย่าลืมนะครับไปติดตามช่องควานจ่อยได้นะครับ
นั่งไปลูกไปนั่งลงนั่ง
ท้องหรือเปล่าเลยครับท้องหรือเปล่าเฮ้ยมีกาลังด้วย FC มา
สวัสดีคร
สวัสัดีครับผม
บ มาทางไกลครับจากอุบลราชธานี
ครับ ครับ
มาเยี่ยมช้าง
ครับครับครับ
โอเคยูทูบเบอร์
ซอย ครับยูทูบเบอร์ครับซอยนี้เยอะครับช้างนี่
ฮะ
ซอยนี้เยอะครับ
โอ้ครับผมสาธุ
ครับผมโอ้โห
อยากให้อาหารช้างนะให้ยังไงครับ
ใส่มือเลยครับ
โอเคนะยูทูบเบอร์
ครับ
โอเค
วันนี้มี หลวงพ่อครับ ทั้ง พระสงฆ์นะครับ มาเยี่ยมนะครับ ไปกันเลยครับ
วิ่งมาเร็ววิ่งมาเร็ว
ดูครับเจ้าเต่าครับไม่ไปไม่ถึงไหนเลยหอบแล้ว เอาการ วิ่งได้ไหมเจ้าเต่านี่ทำไมเจ็บขาอยู่
เจ็บขา
โอ้
มันเอกกระโดดเล่นนี่บอลนี่กระโดดขึ้นกระโดดลง
บอกเจ้าเต่าเก็บขานะครับ
ขนาดนี้จะไปไหลเนาะ
ดูครับ ดูสมาชิกบ้านพ่อไหวนะครับ แม่ FC นะครับเห็นไหมครับโอ้โห ดูครับผม1 2 3 4นะครับ4 5 6 7ครับผม8นู่นครับผมนี่
ยังไม่ครบครับยังไม่ครบ
8แล้วครบแล้ว
เฮ้ยบัวหลวงนี่
อ๋อบัวหลวงวะ
บัวหลวงแล้วก็
ไปแล้วครับผม ไปไหนไม่รู้นะครับในป่านะครับ
เฮ้ยนี่
นี่ ดูเจ้าเต่านะครับ เจ้าเต่าไปไม่ถึงไหนแล้วคงไปไม่ได้ไม่ไกลแล้วครับเจ้าเต่านี่เก็บขาอยู่นะครับนี่ ดูน้องหมานะครับโอ้โหเยอะแยะเลยนะครับผมรวมกลุ่มกันมานี่โอ้โห ดูครับ ไปแล้วสมาชิกนะครับ ดูมีความสุขมากเลยนะครับผมน้องหมาแต่ละตัวนะครับ ได้ออกกำลังกายครับผมได้ผ่อนคลายนะครับผมอย่างทองเพชรดูครับผม เดินชิวๆแล้วทองเพชร เดินคู่กับเจ้าเต่านะครับ เพื่อนรักต่างสายพันธุ์ ไปแล้วครับ ก็ไปเรื่อยๆเดินโอ้โหชมวิวนะครับ ส่วนน้องหมาเราก็ไม่รู้ว่าไป ค้นหาอะไรบ้างนะครับ โอ้โหเจ้าเต่านะครับเจ้าเตี้ยก็มานะครับนี่ครับขาสั้นๆ ก็มาครับ
อ๋อ
มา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 อย่าไปอย่าไป เร็ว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 นมข้นนมหวาน นู่นครับไปค้นหาอะไรบ้านเขานั่น โอ้นี่ไงนี่คือ พายอะไรนั่น พายตะวันนะครับนู่นพายตะวันนะครับนู่นงายาวๆนะพายตะวันพี่ชายทองเพชรแล้วก็ ทวีโชคบอกน้องทวีโชคนะครับ ยอดเลย ดูครับเป็นซุ้มใหญ่นะครับช้างเยอะ
เราต้องไปกิน
ดูครับทองเพชรเรานิ่งมากเลยนะครับฝึกได้นิ่งมากเลย ดูเจ้าเต่านะครับเดินมาแล้วแลบลิ้นแล้ว ผมเหนื่อยแล้วพ่อการผมเหนื่อยแล้ว
อย่าฝืน
ดูลิ้นผมอะ
ยิ่งฝืนยิ่งเหนื่อย
จะถึงพื้นแล้ว
ยิ่งฝืนยิ่งเหนื่อยนะ
ดูครับโอ้โห ช้างใครมา นู่นครับผม โอ้แม่ฟุกแม่ฟุกช้างสาวแม่ฟุกนะครับ มาไสโก มาทางไหน โอ้ผูในป่า
ใส่เสียแดง
สีแดงอะเนาะ ฮะแน่นอนใช่ปะ โอ้โหมาแล้วมาแล้วทักทายกันแล้วครับผม โอ้โหทักทายกันนะครับ ดูครับผมอยากได้ลูกละมั้งนี่ อยากได้ลูกไหม แม่ฟุก เป็นสาวนะครับสาวสน้อยนะครับอายุก็ประมาณ15 ปีถึงบ่
หอดอยู่
ประมาณนี้แหละครับเพราะว่า อยู่กับผมมานานแล้วนะครับ <laughs> มีแฟนก็หลายเชือกแล้ว <laughs> ตั้งแต่แม่ทับทิมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนู่น <laughs> ดูครับทักทายกันโอ้ยมีขาด้วยขาด้วยโอ้โหดูไอ้นี้ไม่เบานะไอ้นี่ ไป ครับผม ผูกอยู่ใส่ ผูกอยู่ใส่ อ๋อ ดู จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ ก็ให้ชมบรรยากาศรอบๆนะครับผมหญ้าก็เริ่มแห้งแล้วนะครับผม ต้นหญ้าก็เตี้ยแคะแล้วนะครับเพราะว่าไม่มีน้ำนะครับถึงฤดูแล้งแล้วนะครับผม ชาวช้างเราก็ได้ไปหาหญ้าหาอะไรกันนะครับผมดูสภาพนะครับผม ช้างก็กินเยอะนะครับผม ดูทองเพชรทองเพชรกับเต่าเนาะ เฮ้ยทองเพชรเอาเต่าวิ่ง ทองเพชรก็วิ่งไอ้เต่าก็วิ่ง เต่าก็วิ่งโอ้โหต่างคนต่างวิ่งนะครับ เอ้ย ไปแล้วไปแล้ว โอ้โห ครับผมเห็นระทึกนะครับ เฮ้ย จะเต่าไม่รอแล้วโอ้โห สมาชิกนะครับ สมาชิกนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เราพักสักครู่ครับพักสักครู่
เฮ้ยพักก่อน
กินสมุนไพรก่อนครับ
กินสมุนไพรก่อนนะครับโอ้โหพักเหนื่อย โอ้
ไปแล้วเราเต๋า
เอา ทองเพชรกินสมุนไพรรอนะครับผมจะไปดูเจ้าเต่านะครับโอ้ยเจ้าเต่าปล่อยแล้วบ่
เต๋าไม่กลัวทองเพชรบ่เต๋า ไม่น่าตัวนี้
เหนื่อยแล้ว เฮ้ยแลบลิ้นนะครับลิ้นยาวแล้วครับโอ้โหสงสัยหิวน้ำแล้วครับ
นั่งลง ไปกลับคืน
ไปกลับคืนกันแล้ว
ไปไป
กลับกันได้แล้ว เอา
หัวน้ำแล้ว
เต่า มาเรียงแถวกันหน่อยฝากคลิปหน่อย เอา
มาเร็วมาเร็วเอาเร็ว
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามด้วยช่องพลายทองเพชรนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย